นี่แหละครับบรรยากาศเนาะเป็นวิถีชีวิตของอ่า น้องๆเป็นสาวซ้ำน้อยเขตชนบทเนาะเพิ่นก็สิมาตักน้ำแบบนี้แหละครับทุกคนครับ เพิ่นสิเอาไม้ก่อเอาเลยได้นี่
สำนั้นแหละพอเลย
เบิ่งครับความคล่องของน้องครับเห็นบ่ น้องสิถอยหลังเขาเลยได้นี่ แล้วก็สิเอาไปเก็บไว้อยู่อ่ามอง มองเพื่อนครัวเนาะเพิ่นสิ นี่คือทิวทัศน์ระหว่างการเดินทางครับ ของการเดินทางเที่ยวนี่ครับผม นี่คือวิวทิวทัศน์อันสวยงามของ เมือง ท่าแขก แขวงคำม่วนสปปลาวเนาะ คำม่วนคำม่วน น้องแก้วแล้วก็น้องแซ่เนาะ น้องแซ่ก็คือสาว สาวน้อยเนาะสาวน้อยขึ้นใหม่ บ้านนาฮีเนาะเห็นบ่ ปกตินี่สิตักกันเสาแรง
โดยแม่น
โอ้เสาแรงก็เพราะว่าอ่า มันบ่แดดเนาะ ตักคู่มืออันนี้อันนี้คือเฮาตักน้ำกินนี่เฮาเฮาตักคู่มือมันบ่
แม่นตักคู่มือ
มันมันต้องมันจำเป็นเพราะว่ามันบ่มีมันบ่มีน้ำประปาพร้อม
แม่น
แต่ถ้าเฮือนใดเพิ่นมีได้เด้ซะ เฮือนที่เพิ่นมีได้น้ำได้ตัวเข้าใจประมาณนี้ว่า
บ่มีไผมีน้ำประปา
หมออันสูบน้ำขึ้นจากสางน่ะแหมเขาเอิ้นหยังก็ได้บ่
ใด
บางเฮือนเพิ่นก็มี
มี
บางเฮือนเพิ่นก็บ่มีเนาะโอ้
โดย
สองสาวน้อยบ้านนาฮีครับทุกคน เฮามักผ้าถุงเพิ่นลายงามงามผ้าถุงเพิ่น บรรยากาศ สองสาวนี่ออกจากโรงเรียนเบิดแล้ว
โดย
แซ่ก็ออกแล้วเนาะแซ่เนาะ
โดย
สาวน้อยบ้านนาฮีครับทุกคนครับน้ำนี่ส่วนมากก็กินดิบก็ได้
โดย
แล้วก็เอาไปเอาไปต้มต้มกินก็ได้
ส่วนหลายก็มีแต่ต้ม
ส่วนมากต้มเพราะมันสะอาดเนี่ย
โดย
โอ้เนาะบรรยากาศครับผมบรรยากาศสาวน้อยครับบ้านนาฮีครับทุกคนครับน้องแซ่แล้วก็น้องแก้วเนาะเพื่อสิได้น้ำเมื่อกินเนี่ยบ่ธรรมดาเลยทุกคนเลยต้องอ่าถ้าแม่นมันเบิดตอนเที่ยงเที่ยงจะต้องมาเอาตอนเที่ยงนั่นนี่แม่นบ่แต่สมมุติว่าน้ำกินเบิดนะกินเบิดตอนตอนเที่ยงก็ต้องมาเอาจำเป็นแม่นบ่
เมื่อตอนใดก็ต้องมาเอาตอนนั้น
หมายถึงว่าน้ำเบิดตอนเที่ยงฮ้อนไปได้บ่บ่มีกินก็ต้องมาเอาแม่นบ่
โดย
โดย
โอ้เฮานึกว่ามันบ่ได้เด้เนาะมันบ่มีกินเนาะต้องมาเด้เนาะฮ้อนก็ต้องมาเอาแม่นบ่อืมเพราะว่าน้ำกินเบิดแล้วมันมันแบบมันบ่มีกินฮ้อนก็ต้องมาเอาเนาะต้องมาเอาไปกินเนาะอันนี้น้องน้องแซ่ครับสาวน้อยบ้านนาฮีทั้งสองคนเลยเป็นหมู่กันหมู่น้ำเดียวเนาะโอ้เป็นหมู่น้ำเดียวนี่แหละครับบรรยากาศเนาะเป็นวิถีชีวิตของเอ่อน้องๆเป็นสาวซ้ำน้อยเขตชนบทเนาะเพิ่นก็สิมาตักน้ำแบบนี้แหละครับทุกคนครับเพิ่นสิเอาไม้ก่อเอาเลยได้นี่
สำเร็จแล้วพอเลย
อืมเพิ่นบ่มีบ่มีอันนั้นบ่มีบ่มีเสือกเนาะเพิ่นบ่ได้ใส่เสือกแม่นบ่
โดย
โอ้นี่ครับบรรยากาศตักน้ำเมื่อไหวใส่เมื่อไหวกินไหวอาบเฮ้ออาบอาบอาบน้ำใส่
อาบน้ำมันแบบน้ำพุดเอา
โอ้น้ำพุดเอา
โดย ร้อน
อืมร้อนครับบรรยากาศมันร้อนอากาศร้อนแต่คืออันมีแบบบ่มีร้อนๆแล้วมาอาบในสางนี่มีบ่
มี
แบบมาตักอาบอยู่นี่เลยนะโอ้มาตักตักอาบแล้วก็พากันเมื่อจังซี่
โดย
โดย
โอ้คือตอนตอนแดดๆตอนยามเว้นเนาะเฮาบ่ไหวจังซี่เนาะออกเซ่บ่เซ่บ่ได้ออกอาบอยู่นี่เลย
ออก อาบ อาบอยู่เซก็ได้
โอ้อาบเซ่ก็ได้เนาะนี่ครับสองสหายนี่เราตักน้ำยังโสดบ่ทั้งสองบ่ <laughs> น้องยังอ่าอายุยังน้อยอยู่ครับยังอันอันมีเวลาเล่นเวลาเที่ยวอีกเยอะครับผมเห็นบ่สาวน้อยบ้านนาฮีเนาะ เบิ่งครับ สองคนนี่ของเป็นของเลย เป็นอ่า เป็นกิจวัตรประจำวันก็ว่าได้แม่นบ่
โดย
โอ้ กิจวัตรประจำวันทั้งสองคนเพิ่นเลยบอกง่ายว่าถ้าแม่นมันมันร้อนมันแดด แต่ว่าน้ำกินเบิดซุ่มเราก็ต้องได้มาตักคือเก่า เบิ่งครับบรรยากาศครับ หมู่บ้านนี่นะเพิ่นสิมีอ่าสางของประจำหมู่บ้านอยู่ประมาณ ประมาณสามสางเนาะ
โดย
อันนี้สางเหนือ
โดย
ทั้งพุ่นกับสางกลางเนาะ
สางกลางอันนั้นก็สางใต้
โอ้ นี่ครับ สองคนเพิ่นนี่ เอ่อถ้าน้ำกินเบิดครับอ่าบ่ว่าสิแดดร้อนสิเที่ยงสิบ่ายส่ำใดน้องสองคนก็จำเป็นต้องมาตักน้ำกินเนาะถ้าน้ำกินมันเบิดเพิ่นก็ต้องมาตักแบบนี้เพราะว่า มันบ่มี มันบ่มีเอ่อเขาเอิ้นจังไดล่ะมันบ่มี น้ำที่เพิ่นสิเอาไว้กินเนี่ยเพิ่นบ่ได้ใส่อูใส่ไหใหญ่ๆไว้คือบ้านเฮาเด้ส่วนมากนะเพิ่นสิ บางคนเนี่ยเพิ่นสิใส่ขวดขวดก็ มีขวดบ่หลายประมาณนี้ประมาณสิบ ยี่สิบขวดกินเบิดแหละ น้ำมาส่วนมากน้ำกินเพิ่นก็ต้องมาเอาไม้แบบนี้ครับทุกคนครับ
อายุสิบแปดก็เฮ็ดบัตรไปนำเอื้อย
โอ้อายุสิบแปดสิไปเฮ็ดงานอยู่อยู่อยู่น้ำเอื้อย
โดย อยู่ไทย
โอ้อายุสิบแปดสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
โดย
โอ้ตอนนี้สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอีกอีกสี่ปีสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
โดย โดย
แซ่เด้ซะ แซ่สิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่
โดย
อายุ แสดงว่าโตน่ะอีกห้าปี พอโตเป็นน้องเพิ่นนี่เนาะ
โดย โดย
ก็สิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยคือกัน
โดย
โอ้ เฮ็ดงานอยู่ไทยนำเดียว อากาศร้อนครับ ประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วได้ทุกคนเลย บรรยากาศครับ เพิ่นก็สิหาบน้ำเขาเฮือนไผเฮือนมันเนาะ ขึ้นเฮือนไผเฮือนมันเลย อากาศมันกำลังร้อนช่วงนี้มันเป็น เดือนเมษาเนาะทุกคน เดือนร้อนน้องแซ่ก็สิเอาขึ้นบ้านน้องแซ่ น้องแก้วก็สิขึ้นบ้านน้องแก้วครับทุกคนครับ เบิ่งครับความคล่องของน้องครับเห็นบ่ น้องสิถอยหลังเขาเลยได้นี่ แล้วก็สิเอาไปเก็บไว้อยู่อ่ามอง มองเพื่อนครัวเนาะเพิ่นสิ เพิ่นสิต้มก่อนเนาะเพิ่นจังสิใส่ขวดเนาะ เห็นบ่น้องก็สิเอาใส่อู้ใส่ไห้ไว้เป็นวิถีชีวิตอ่าของเฮาเนาะแบบนี้ทุกมื้อเนาะน้องเนาะ
โดย
จังไดก็ต้องได้เฮ็ดเนาะเป็นงานของเฮาเนาะ
โดย
นะครับเต็มอู้เต็มให้เพิ่นก็สิพอเนาะทุกคน
มาแล้วบาดนี่
อืม แม่นแหละเนาะ
เออนำมาล่ะ
เออ ก็คือก็คืออันอันนั้นนั่นก็คือทายหาบน้ำคือกันเด้อเนี่ยเนาะ
เออหามน้ำแล้วเราก็ได้
ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวมาผู้บ่าวมา
ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวมาแล้วก็ตามมาล่ะบัดนี้
อืม
หามน้ำแบบเขาเนี่ยล่ะ
สองคนนี่ก็
แต่ว่าอีหน้าผัวอีหน้าผัวแล้วก็จุนี่ก็ต้อบัดนี้
ถ้าอ่า ลง ช่องไปหลายๆช่องนี่มีคนมักผู้บ่าวก็สิตามมาแล้วเนาะแม่นบ่เฮ้ย <laughs> บ่ธรรมดาตอนนี้ก็คืออันน้องแซ่เนี่ยอายุสิบสามปีเนาะสาวสาวน้อยเนาะสาวน้อยบ้านนาฮีแล้วก็น้องน้องแก้วเนี่ยอายุลื่นลื่นแซ่ปีนึงเนาะสิบสี่ปีก็เพิ่นนี่นั่นอายุสิบเก้าปีก็สิเฮ็ดบัตรไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
ลื่นล่ะ
โดย
เฮ็ดงานอยู่ไทยอันนี้เด้อจ้ะก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยคือกัน
ชื่อเพ่นกะคักก็ได้สาวคำใบได้ชื่อเพ่นหักเขาเอิ้นสาวแช่เอิ้นลิ้น
ซื้อ อ๋อซื้อซื้อซื้อ
ชื่อคำใบ
โอ้ก็สิมีซื้อเล่นกับซื้อจริงคือกันเนาะอันนี้เด้อจ้ะซื้อจริงเด้
ชื่อเพ่นหา
แก้ว ชื่อแก้ว แก้วคุณมี
โอ้แก้ว โอ้โอ้ซื้อเล่นกับซื้อจริงเนี่ยเป็นซื้อเดียวเลย
โดย
โอ้สองคนนี่นะอ่าเฮามาสุดก่อนเฮามากับอ่าพี่เอกเนาะก็มาเห็นน้องน้องไปหาบน้ำก็ไปหาบน้ำน้ำน้องเนาะมื้อนี้ก็เลยไปเบิ่งน้องหาบน้ำอีกเทื่อนึงแล้วก็มานั่งร่มกันเนาะเพราะว่ายามยามเฮามาอ่าเทื่อหน้าเฮาสิมาเบิ่งเพิ่นเพิ่นดำนาเนาะเด้นี่สิมาเบิ่งเพิ่นดำนา
ยามดำนา
สองคนเฮาอ่าเห็นน้องอ่าใส่ผ้าถุงงามเนาะเพิ่นเป็นผู้สาวน้อยเนาะอีกอีกห้าปีเนาะเป็นผู้สาวเต็มโตเนาะ
เออสาวเต็มโตแล้ว
อืม
โอ้สิบเจ็ดสิบแปด
อีกห้าปีสิบเจ็ดสิบแปดหลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำครับ
เนี่ยยังน้อยยังหูอาย
กับ แม่นยังอายอยู่เนาะตอนนี้เนาะยังอายอยู่
เออยังอายอะเด็กน้อย
นี่ก็ยังยังหูอายเฮ้ยใหญ่ขึ้นมาแฮงสิอายกว่าเก่า <laughs> ยังหูอายอยู่เนาะน้องแซ่สิบสามปีเนาะแซ่เนาะ
โดย
แล้วก็น้องแก้วก็สิบสี่ปีเนาะเฮาก็ขอบคุณเด้อที่อ่าให้มานั่งกินข้าวนำกันแล้วก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งไปเบิ่งน้องหาบน้ำเนาะขอบคุณหลายๆเฮาก็สิเดินทางกลับแล้วเนาะ
โดย โดย โดย
ขอบคุณเด้อบ๊ายบายไปก่อนเด้อสิเมื่ออ่าป้าสาวน้อยแล้วเนาะเฮาสิเมื่อป้าแล้วเด้อ
โดยเทื่อหน้ามายามใหม่เด้อ
โดยเทื่อหน้ามายามเรา
บาย
ครับทุกคนครับหลังจากเฮาอ่าได้แวะเล่นกับอ่าสาวน้อยเนาะสองคนนั่นเฮาก็สิเดินทางกลับแหละครับเพราะว่าเฮาสิข้ามมุกดาหารมื้อนี้เนาะสิข้ามนครพนมแล้วก็สิกลับมุกดาหารเนี่ยมันฮอดประมาณสักห้าหกโมงเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศกับบ้านนาฮีครับผมเมืองมหาชัยแขวงคำม่วนครับเข้ามาเล่นครับอ่า สาวสาวน้อยเนาะสาวน้อยคือ น้องแก้วและก็น้องแช่เนาะครับทุกคนครับ เดินทางกลับก่อนครับผมอากาศก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะเราจะเดินทางกลับแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ